สวัสดีครับอยู่ผม 9Pachara ครับผมวันนี้อยู่เกม LINERangers ครับผมก็เพิ่งกลับมาจากการฝึกรอดอมานะครับ แล้วก็มาเจอกับ LINERangers ที่ X กับ collabo ใหม่นั่นก็คือคำอธิษฐานในวันที่จากลา Frieren นั่นเองนะครับผม นี่ครับเป็น collabo ใหม่เลยนะครับของเดือนกุมภาพันธ์ ครั้งนี้ผมก็เพิ่งจะได้เข้ามานะครับว่าเพิ่งได้กลับมาจากการฝึก ครับมีกิจกรรมสติกเกอร์ด้วยครับ ผมก็จะลองได้เข้าเล่นดูแล้วอยู่บ้างนะครับว่ารู้ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก็มีของสะสมครับสะสมเพื่อรับตั๋วครับก็เป็น อีเวนต์กิจกรรมประจำวันนะครับปิดไปก่อน ผมเข้ามาตอนที่มันเพิ่มโอกาสด้วยนะครับเป็นของตัว Frieren กับเฟรุนครับตัวน่าจะเป็นคู่เทพนะครับ เพิ่มโอกาสเกียร์ของคาถาของ Frieren ด้วยนะครับ อีกชิ้นหนึ่งน่าจะเป็น โอ้โหมันไม่โหลดน่าจะเป็น คาถาของเฟรุน มั้งครับเนี่ยใช่ไหม ไม่โหลดครับไม่เป็นไร นี่คืออีเวนต์เก่าครับ เรามาดูว่าหน้าตาของ collabo ตัวใหม่เป็นยังไงบ้างนะ ผมก็ เพิ่งกลับมาแล้วก็เพิ่งเห็นว่ามันเป็น collabo นี้แต่ก็เริ่มจะรู้ตั้งแต่ก่อนไปฝึกแล้วครับว่าจะเป็น collabo นี้มา รู้จากคำใบ้ของแต่ละที่ก็ตรงเป๊ะเลยครับแต่ผมไม่ได้ทำคลิปเฉยๆครับเพราะว่าผมตอนนั้นไม่มีเวลาครับต้องเตรียมตัวไป แล้วผมก็ได้เก็บตัวฟรีมาแล้วครับนี่ตัวอย่างตัวออร่านะครับ ทีนี้ผมก็คิดว่าน่าจะทำ P100 max ได้เลยนะครับว่าเป็นตัวไม้ด้วยและเป็น damage 2 skill ด้วย เรามาดูตัวเอกตัวหลักของเราเลยครับนี่ครับอย่างตัวการจากลา Frieren นะครับ เป็นสายไฟพริบนะครับธาตุไฟ ตัวตำแหน่งยืนจุดที่390ครับแร่ใช้ประมาณอยู่ที่ 1,730 ในร่าง9ดาวนะครับ cooldown 7วิก็ถือว่า ยืนไกลดีอยู่นะครับก็ใช้ได้อยู่ตำแหน่งยืนความเร็วเคลื่อนที่ความเร็วโจมตีปกติครับ skill ครับเป็นการสร้างความเสียหาย30เท่าแล้วก็ทะลุอมตะด้วยนะครับ skill 2ครับจะเป็น skill ยกเลิกผล buff ของฝั่งเรานะครับแล้วก็เพิ่มต้านทักษะแล้วก็นี่ครับ skill สำคัญก็คือรีทักษะของฝั่งเราเองนะครับผม ส่วน combo ไม่ใช่เรียกว่าไม่ใช่ combo ครับเป็นความสามารถใหม่ของ collabo ครั้งนี้ครับคือ barrier ทักษะก็คือ เราจะสามารถบล็อกทักษะได้1ครั้งนะครับแล้วก็จะนับ cooldown ใหม่5วิ ก็ถือว่าเป็นทักษะที่โกงนะครับผมก็อยากได้มารีวิวอยู่สัก1ตัวนะครับ แล้วก็มาดูตัวนี้ครับผมคู่เทพของมันเมดเฟรุนนะครับผม เป็นตัวไหวพริบ ความเร็วการเคลื่อนที่ช้าครับโจมตีปกติ ตำแหน่งยืนครับยืนที่จุด360ใกล้กว่าเฟรินอีกนะครับเนี่ยเฟรุนยืนใกล้กว่าด้วย cooldown อยู่ที่7วิแล้วก็แร่ใช้อยู่ที่2,020นะครับ เป็นเลขที่สวยมากเลยนะ มาดู skill หลักครับ skill แรกก็คือสร้างโล่ครับแล้วเพิ่มการใช้ทักษะของพรรคพวก 20% ส่วน skill ที่ 2 ครับเป็น damage 35 เท่าทะลุอมตะครับทำให้ศัตรูกระเด็นชะงักก็คือ stun ด้วยนะครับผม แล้วก็ลดความแม่นยำของทักษะศัตรู ก็ถือว่าเป็น skill ที่ดีครับ แต่จุดตำแหน่งยืนใกล้ไปหน่อย ก็ไม่ใช่ใกล้ไปหน่อยครับก็ยืนใกล้กว่าเฟริน โอ้น่าจะ Frieren นะครับผมจำชื่อไม่ค่อยได้ ส่วนความสามารถก็เป็นเหมือนกันครับเป็น barrier ทักษะครับ ก็เป็นความสามารถที่ดีครับผมเห็นคนอื่นแบบว่าใช้ผมไปดูมาก่อนแล้ว ก็ถือว่าดีอยู่นะครับ ส่วนตัวรองครับเป็นของ Warrior Star ครับเป็นตัวนี้เป็นสายพลังธาตุไฟนะครับ ความเร็วที่เร็วมากครับเร็วโจมตีก็เร็วมากเหมือนกันครับ ส่วนตำแหน่งยืนก็เป็นตำแหน่งยืนที่ 65 ครับ ก็ไม่ถือว่าไม่ใช่ตัวชนสักเท่าไหร่ครับ ยืนประมาณใกล้ๆกับโมนดุริยางค์ครับใช่ละ cooldown Ranger ก็อยู่ที่7วิครับ แล้วก็แร่ธาตุจะอยู่ใช้ที่ 1,950 มาดูอีกตัวหนึ่งกันนะครับ เป็นตัวของนักผจญภัย ทรายอ่านถูกไหมน่าจะทรายครับ ตัวนี้เป็นร่าง9ดาวครับ เป็นว่องไวธาตุพืชครับ ความเร็วโจมตีปกติความเร็วเคลื่อนที่ก็ปกติครับ ยืนจุดที่ 240 ก็ถือว่าของระยะปานกลางครับของสายว่องไว cooldown Ranger 7วิครับแร่ธาตุ 1,540 ส่วน skill ครับ skill แรกครับเป็น skill damage ครับ 28 เท่า แล้วก็ห้ามทักษะห้ามใช้ถ้าห้ามศัตรูใช้ทักษะนะครับ แล้วก็ลดระยะของศัตรู skill 2เป็น skill buff ครับ buff เพิ่มเลือดแล้วก็ buff ด้านลบของพรรคพวกครับแล้วเพิ่มทักษะกับ skill ส่วนความสามารถ hyper ครับเป็น last attack ครับโจมตีครั้งสุดท้าย ส่วนความสามารถของเจ้าตัวสตาร์นะครับร่าง hyper จะเป็นฟื้นชีพฟื้นพลังนะครับ ก็คือตายแล้วก็สุ่มติด 70% ครับก็ฟื้นขึ้นมา ครับวันนี้ผมก็จะมาเปิดกาชากันเล็กน้อยนะครับ เพื่อ ตามล่าเจ้าตัวของเฟรุน เพราะผมอยากได้ตัวเฟรุนมากกว่า Frieren ครับ เรามีตั๋วนี่ครับเนี่ย ผมมีตั๋วจากการ เก็บ เจ้าตัวของ ที่ เขาแจกมานะครับ แล้วมีภารกิจเขาที่ผมทำไปแล้วเล็กน้อย มี6ใบครับ รับมาก่อนใน part มีตรงไหนรับอีกไหม แล้วก็มาดูครับในกาชาครับผมมีตั๋วทั้งหมด 30 ใบครับ วันนี้เราจะมาเปิดตั๋วจนที่ ID หลักกันนะครับ ruby เราจะไม่ใช้ครับ เพราะว่าเรายังเก็บซีรีส์ 7,000 ruby อยู่ ไม่มีสูตรแล้วครับ ให้ผู้ตั้งตามไปครับ เปิดไปก่อนครับ 30 ใบจะได้ออกสักตัวไหม มาลุ้นกันครับ ในใจผมอยากได้เฟรุนมากกว่าเฟรินอีกนะครับเอาไม่ใช่เฟรุน ตัวเฟรุนครับอยากได้เฟรุนมากกว่า Frieren เพราะว่าผมขาด damage ธาตุน้ำเอามาแทนตัวของอย่าง เจ้าตัวริมารุครับ แต่นั้นเป็น combo เพิ่มได้ 1,000 หน่วย ธาตุไฟคือผมมีเมโกมินแล้วครับ แล้วก็ยืนตำแหน่งดีด้วย แต่ก็ใครก็ได้มาเถอะ ผมก็อยากได้ทั้ง2ตัวเลยครับ แต่มันจอยผมมาก่อนนะ มาดูกันครับ แล้วก็ตัวเกมครับยังแจก ruby ให้อยู่ด้วยนะครับ100 ruby ของ ID ไทยครับ ก็เราสามารถไปกดลิงก์ ID ไม่ใช่ลิงก์ของ ID ครับ เป็นลิงก์ของต่างประเทศครับ เป็นของฝั่งญี่ปุ่นครับ ก็จะได้อีก100 ruby ไหนขอลุ้นหน่อยเฟรุน เฟรุนออกมาหน่อยตู้เพิ่ม buff ขอเฟรุนได้ไหม เฟรุนออกมาเฟรุนยังครับยังไม่เฟรุน10ตัวสุดท้ายครับ10ใบสุดท้าย ต้องการเฟรุนมาเข้าทีมอย่างมากนะครับเพราะว่า ที่มารู้ครับ damage ธาตุน้ำก็แรงอยู่ครับแต่มันไม่ค่อยดีขนาดนั้น แต่ขอเฟรุนได้ไหมมา5ใบสุดท้ายเฟรุน เฟรุนจงออกมาเฟรุน โอมจงมาก็เฟรุน เฟรุนโอ้โหไม่ออกเลยครับ30ใบ ส่วนเกียร์ครับก็เพิ่มโอกาสอยู่ตรงที่คาถาของ Frieren นะครับเพิ่มกับที่ประดับผมของเฟรุนครับ เป็นเกียร์ธาตุไฟครับส่วนอีกหนึ่งเป็นคาถาของเฟรุน กับตาช่างของ ตาช่างแห่งโอวาทออร่านะครับก็เพิ่มโอกาสอยู่นะตอนนี้ ผมก็อยากเปิดแต่ผมก็เปิดไม่ได้ครับเพราะว่าผมทำซีรีส์เก็บรูบี้อยู่ ก็วันนี้ก็มาดูกันสักหน่อยครับว่ามีอะไรอัปเดตบ้างแล้วก็มีครับอีเวนต์ใหม่มาอีเวนต์ดาวเคราะห์ Frieren นะครับผม ส่วนผมเห็นเหมือนมีเทมภารกิจนะมีสติกเกอร์ด้วย เนี่ยก็คือเคลียร์ครบ stage หลักไอ้ stage ที่1ครับของ collabo stage collabo Frieren นะครับ15ครั้งก็จะได้สติกเกอร์1อันเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับว่าสติกเกอร์มันจะสวยงามหรือว่าจะเป็นยังไงก็ รอติดตามครับแล้วก็มีป้อมใหม่ด้วยครับเนี่ย เป็นเจ้าตัวของ Frieren นะครับเป็น skin ป้อม เดี๋ยวผมเปิดรูปให้ดู ดูตรงนี้น่าจะได้เห็นชัดกว่าว่า มันจะน่ารักขนาดไหน ผมอยากได้ เฟรุนนะครับแต่เมื่อกี้เปิดไม่ได้เลยไหนล่ะป้อม นะครับป้อมของเจ้าตัว Frieren ก็น่ารักใช้ได้เลยนะครับเนี่ย ก็ collabo นี่ก็เป็น collabo กุมภาพันธ์ collabo แรกของปีนี้นะครับครับผมก็เราก็มาลองเปิดกันสักเท่านี้ครับส่วนใครที่เปิดได้อะไรก็มาลองบอกกันหน่อยนะครับคอมเมนต์อยู่ใต้คลิปก็ได้หรือว่าใช้แบบว่ามีสูตรในการเปิดอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ การเปิด collabo ครั้งนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสำหรับนี้ก็ขอขอบคุณครับ